ครับผมก่อนที่จะไปเที่ยวต้องแวะเติมน้ำมันที่เมืองยองนะดูกันเติมน้ำมัน ของเขานะครับผม ครับผมดู การเติมน้ำมันรถที่เมืองยองนะครับผม นะฮะตรงนี้ก็เรียกว่าอยู่ยัง ยังอยู่ในบริเวณเมืองยองนะครับผมวันนี้จะไปเที่ยวชม งานบั้งไฟอีกนะครับผมเมื่อวานก็ไปนะฮะบั้งไฟมีหลายที่นะครับผมจะถ่ายทำมาให้ดูนะฮะ อันนี้ก็สภาพบ้านเรือนของ ชาวยองเวียงเมืองยองนะครับผม อันนี้ถนนหลักนะฮะตรงนี้เป็นถนนหลักที่ จะไปท่าขี้เหล็ก ตรงนี้ก็จะเข้าเวียงเมืองยองตรงนี้ ผมมาแวะแวะพักริมทางนะเติมน้ำมันรถ ครับผมแล้วก็ เดี๋ยวจะดูต่อนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณที่อาจจะขึ้นธาตุเรียกว่าพระธาตุหลวงจอมยองนะฮะ ก็หนทางขึ้นพระธาตุหลวงจอมจอมยองช่วงนี้กำลังรอมาเจอแม่ค้าขาย ครับผมมาเจอแม่ค้าเขาขายนะฮะ ข้าวสวยข้าวสวยนี่อาหารอาหารยอดนิยมของชาวไทลื้อนะครับของข้าวสวยนี่เคยนำเสนอหลายครั้งนะครับผมข้าวช่วยเชียงตุง ข้าวช่วยทางบางยางวันนี้เจอมาเจอข้าวช่วยทางบางยองนะฮะ ราคา เขาขายเขาจะใส่แก้วนะครับผมรับประทานตรงนี้ก็จะใส่แก้วแล้วก็ถ้าจะซื้อไปรับประทานที่บ้านก็จะจะใส่ถุงนะครับผม ลูกที่ไหนมาขายนี่
ว่าอันข่อยตุข่อยเฮ็ดที่นี่ทางจ้าง
ทั้งจางนี่กะ
เออทางจ้าง
อ๋ออ่อยสดแล้วเนาะ
เอออ้อยสด
อ๋อครับผมเขาทำผลิตเองนะฮะเขาทำผลิตเอง <laughs> ข้าวสวยเมืองยองเดี๋ยวจะซื้อซื้อแน่นอนนะฮะข้าวสวยนี่ก็เป็นอาหารยอดนิยมนะเรียกว่าแก้ร้อนในก็ได้นะฮะกินแทนข้าวก็ได้ จะมีรสชาติหวานๆทำจากอ้อยสดนะเนาะอ้อยอ้อยบิดอ้อยอีดเอาเนาะ
เออเอออ้อยอี
อ๋อ
อืม อ้อยอีนะ
ดูไหมครับเขาชาวตะยองนั่งขายข้าวสวยนะครับผมอาหาร ท้องถิ่นนะครับผมอาหารท้องถิ่นจะมีสองเจ้าเดี๋ยวจะซื้อ อ่าเดี๋ยวจะซื้อนะฮะ นะครับผมดูเขาบรรจุข้าวสวยนะครับผม ข้าวสวยเมืองยองถุงละห้าร้อยจานนะฮะ บาง ลูกค้าบางคนก็ซื้อไปกินที่บ้านนะครับผม ข้าวช่วย ก็อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของเรียกว่าวิถีชีวิตวัฒนธรรมชุมชนอาหารการกินของแต่ละชาติพันธุ์และก็ชนเผ่านะครับผมอันนี้ก็คือ ใน ใกล้กับพระธาตุจอมยองนะหัวน้ำยอง เมืองยองรัฐฉานประเทศพม่านะครับผม ขอบคุณครับผมเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะนำเสนออีกนะครับ